สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าป่าเขย่าโรงครับ เช้านี้นะครับผมจะมารีวิว ซีรีส์ BobaFett นะครับผม ซึ่งทาง Disney Plus ได้ปล่อยออกมาเป็นตอนแรกเมื่อคืนนี้ และจะปล่อยสัปดาห์ละ หนึ่ง ตอนทุกวันพุธนะครับผมอ่านะฮะ ใครที่เป็นแฟน StarWars เนี่ย แล้วก็ซีรีส์ StarWars เนี่ยติดตามช่องผมได้เลยนะครับ ผมจะรีวิว ซีรีส์ของ StarWars เนี่ยทุกตอนเลยนะฮะผม นะฮะเพราะว่าผมอ่ะชอบนะครับ StarWars เนี่ยผมติดตามมาอ่ะ แล้วไอ้ BobaFett เนี่ยครับเนื้อหามันจะกลวงๆนะครับผม แบบ Mandalorian เลย เพราะว่าได้ทีมงานแล้วก็ผู้เขียนบท คนเดิมนะครับคือจอห์นเฟฟโฟลนะครับผม ที่ทำ Mandalorian เนี่ยฮะ แล้วก็ทางดิสนีย์มอบหมายให้เปิดจักรวาล StarWars เป็นซีรีส์นะครับผม ก่อนที่จะคุยรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องนั้นนะฮะผมจะ เล่าถึง พื้นหลังในซีรีส์ก็คือดาวทาทูอินนะเขาจะเปิดเผย อย่างเต็มที่เลยครับในตอนแรกนะครับผมไอ้ทาทูอินเนี่ยฮะมันจะมีดวงอาทิตย์สองดวงนะแล้วก็ในหนัง StarWars อ่ะ ลุคสกายวอล์กเกอร์ก็อยู่ที่นี่แล้วก็เติบโตที่นี่ กับครอบครัวหนึ่งนะครับก่อนจะไปเป็นเจไดนะครับผมนี่ฮะ ทะเลทรายเต็มเลยมีเนินทรายเยอะมากแล้ว มีน้ำอ่ะน้อยนะครับผมไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นอืม สำหรับทาทูอิน แล้วมันจะมีไอชนเผ่าไงไอจาว่าเห็นตั้งแต่ภาคแรกเลยครับผม New Hope อะไรเงี้ย ไอมันจะ เป็นแก๊งแล้วมันจะไปแบบ ขายของเก่าอ่ะแกะของเก่าขายแยกชิ้นส่วนดรอยพวกเนี้ยแยกชิ้นส่วนเนี่ยฮะตาส้มๆเนี่ยมันจะแยกชิ้นส่วนเลยมันแล้วมันขายของเก่าอะไรของมันนะมันเป็นชนเผ่าหนึ่งแล้วจะมีอีกชนเผ่านะครับก็คือพวกทัสเคนเนี่ยฮะ ทัสเคนตัวใหญ่ๆแล้วมันจะมี อ่าอาวุธอะไรของมันนะเป็นไม้ตะพดอะไรอย่างเงี้ยไม้ตะพดนะฮะผม แล้วมันก็จะไปเป็นโจรสลัดอะไรอย่างเงี้ยอืมโจรสลัด แล้วใครจำได้ดีนะอนาคินสกายวอล์กเกอร์เนี่ยครับ ฆ่าทัสเคนไรเดอร์หมดเผ่าเลย ในภาค Revenge of Sith อ่ะอืม ก่อนที่จะกลายเป็นดาร์ธเวเดอร์นะครับผม ที่ไอ้พวกทัสเคนนี่แหละ มันจับแม่อนาคินนะครับผมไปทรมานแล้วอนาคินเนี่ย ก่อนที่จะเข้าสู่ด้านมืดไงมันโกรธแค้นเรื่องนี้มากเลยมันฆ่าทั้งเผ่าเลยครับผม <laughs> Revenge of Sith นะครับไปดูได้นะครับ Revenge of Sith แล้วจะมีอีกเผ่าก็คือมนุษย์เราไงมนุษย์ก็คือไอ้พวกเนี่ย ไอ้ลุคอนาคินพวกนี้ฮะจะอยู่สามเผ่าแต่ ไอ้ผู้ปกครอง ทาทูอินนะไม่ใช่พวกทัตเคนจาว่าหรือมนุษย์นะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นะฮะ นอกจากเขาคนนี้ทางซ้ายมือนี้ครับแจบบ้านะครับผมตระกูลฮัต ตระกูลฮัตมันมีหลายคนนะครับผม อืม ถ้าเกิดดูคนวอจะเห็นมันจะมีลูกพี่ลูกน้องอีกคนด้วย อาเป็น อา นะครับผมรู้สึกจะเป็น อา อะไรเงี้ยแต่งรูปร่างเหมือนกันแหละแต่การแต่งตัวนี่จะแตกต่างกันไปอะไรเงี้ยมันปกครองที่ ทาทูอินนะครับแจบบ้าแล้วมีเป็นแก๊งมาเฟียใต้ดินอืม แล้วไอ้ทัตเคนนะครับผมมันจะขี่พวกไอ้บันทานี่แหละนี่ฮะใครดู StarWars ตั้งแต่แรกๆนะจะเห็นตัวบันทานะครับผมเนี่ยฮะ คือเอาไว้แบบขนของเดินทาง อะไรเงี้ยแล้วก็ คล้ายๆวัวนะครับผมบันทาเนี่ย คือน้ำนมอ่ะกินได้ด้วยอืมกินได้อะไรเงี้ยนม คล้ายๆ โลกแห่งความเป็นจริงคือวัวอะไรอย่างงี้แหละขนของได้อะไรเงี้ยแล้วก็ อึด เดินทางในทะเลทรายได้ไกลๆโดยโดยที่สภาพร่างสภาพเนี่ย สภาพภูมิอากาศ มีพายุทรายอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถไปได้นะครับผมจะเห็นในหนังอะไรเงี้ย อ่าทีนี้เออไอ้นี้อ่ะไอคานติน่านี่ครับผม อันนี้ต้องเจาะลึกหน่อยนะคือ ดาวทาทูอินนี่ครับ อ่ามันจะมีเมืองหลวง แล้วก็จะมีเมืองที่เป็นเมืองชื่อดังเลยเป็นเมืองท่านะครับผมตั้งแต่ StarWars New Hope ละ ที่ไอเนี่ย ไอ โซโลอ่ะไปโผล่ตอนแรกอ่ะ มันเป็นในผับในบาร์เป็นสถานบันเทิงเต็มรูปแบบนะครับมีบ่อนมี ผับบาร์มีผู้หญิงอะไรเงี้ยคือคานตีน่านะครับผม อยู่ในเมืองมอสไอลี่มอสไอลี่เนี่ยเป็นเมืองท่านะอืมเป็นเมืองท่านะครับผมมอสไอลี่อ่ะ แล้ว ในซีรีส์ BobaFett เนี่ยมันพูดถึงด้วย นะเดี๋ยวเล่าอีกทีหนึ่งเนี่ยพูดถึงไอ้ใน คานตีน่าแล้วก็มอสไอลี่ด้วยเป็นเมืองท่าเราแบบ คนคึกคักมากเลยเพราะว่าเป็นเมืองท่าอะไรเงี้ย ของยานอวกาศยานอวกาศมาจอดเต็มเลยว่ะ จอดอะไรเงี้ยมาพักเรามาเที่ยวอะไรของมันไปคึกคักโคตรอ่ะอืมแล้วก็เป็นแหล่งซ่องสุมของพวกคนคนของเถื่อนเลย อ่าพวก โจร พวกมิจฉาชีพอะไรเงี้ยหรือว่าพวกเร่ร่อนอะไรเงี้ยฮะอืมคานตีน่า แล้วก็มันจะมีวงเว้ย เออเห็นนะในซีรีส์เห็นนะครับผมไอวงเนี่ยคานตีน่าแบนอ่ะ <laughs> มีมี <laughs> นี่ฮะคานตีน่าแบนมีโผล่มาด้วยนะครับผม เป็นวงชื่อดังของคานตีน่านะครับผมอืม นะฮะทีนี้ นะครับผมเนื้อเรื่องของมันนะครับมันจะเล่าไปตอน ภาค Return of the Jedi ไงที่ไอ BobaFett อ่ะมันโดนกินนะครับผมโดนไอ้หนอนซาเล็ก เรียกว่าซาเล็กนะหนอนยักษ์อ่ะหนอนทะเลทรายยักษ์นะครับผม กินไปอย่างเงี้ย แล้วมันรอดมาเว้ย มันรอดชีวิตนะครับผมโบบาเนี่ย BobaFett ไม่ตายนะครับผม รอดชีวิตออกมาได้จาก หนอนซาเล็กนะครับผม อ่าแล้วพอรอดมาเสร็จอ่ะการเล่าเรื่องของมันอ่ะ มันจะเล่าคู่ขนานกันมัน ซีรีส์มันจะเล่า เล่าตอนที่ไอโบบามันรอดออกมาแล้วมันก็ลำบากนะครับผมโบบาเนี่ยมันก็แบบเอาชีวิตรอดโดยวิธีต่างๆแล้วก็ต้องไปเจอพวกทัตเคน Sand People แล้วก็ต้องแบบ อะไรเอาชีวิตรอดนะครับผม พวกทัตเคนนี่ก็แบบ ไม่ยอมให้มันหนีไปได้อะไรอย่างเงี้ยเออต้องเอาชีวิตรอด มันจะเล่าสลับแล้วมันจะสลับกับความเป็นจริงตอนที่ ไอโบบาเนี่ยมันเป็นใหญ่แล้วนะครับผมนะ ในซีกหนึ่งอ่ะจะเล่าโบบาตอนที่มันก้าวขึ้นมา ก้าวขึ้นมาก่อนจะปกครองทาทูอินนะ แล้วก็อีกซีกหนึ่งเนี่ย เล่าตอนที่ว่า เป็นใหญ่แล้วปกครองทาทูอินแล้ว แล้วมีปัญหาต่างๆ เกิดขึ้นมาเนี่ย BobaFett เนี่ยจะจัดการยังไงนะครับผมนี่เลยฮะมันจะเล่าเป็นสอง สอง segment นะครับผมนะฮะ น่าสนใจครับทีนี้แล้วมันจะมี ไอเนี่ย FennecShand นะครับผมอยู่ซ้ายมือเนี่ย FennecShand อ่ะเป็นนักล่าฆ่าหัวเหมือนกันแล้วก็เป็น เขาเรียกว่า เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนซี้สาวกคู่ใจอย่างเงี้ยอืมนะครับผมคอยช่วยเหลืออยู่นะฮะ <laughs> แต่แม่งต่างเลย คือต่างเลยนะครับผมไอเนี่ย ตอนเจ็บบ้าอยู่อ่ะลูกสมุนแม่งเต็มเลยว่ะ ใครไปดูหนังนะเจ็บบ้าอยู่นี่ลูกลูกลูกสมุนอ่ะเต็มเลยริ้วล้อเต็มเลยคอย อยู่เคียงข้างคอยคุมการแสดงว่าเป็นมาเฟียใหญ่ตัวจริงไงเห็นไหมฮะต้องมีริ้วล้อเต็มเลย นะแต่ โบบาแม่งขึ้นมาไม่มีใครเลย <laughs> ผมตลกมากเลย ไม่มีใครเลยนะผมคือเนี่ยมีเพื่อนมีเพื่อนเขาอะ FennecShand คนหนึ่งไม่มีไม่มีละแสดงว่าโบบาเนี่ย มันได้เป็นมาก่อนที่จะขึ้นมาน่ะมันได้เป็นมาเฟียมีอิทธิพลไง คือเป็นนักล่าฆ่าหัวที่มีฝีมือนะครับผมอ่า นักล่าฆ่าหัวที่ที่มีฝีมือฉกาจนะครับผม แล้วหนังมันก็เล่าว่า อะไรอ่ะ คือก่อนที่โบบานะครับจะขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีเจ็บบ้าใช่ไหมฮะ เจ็บบ้าก่อนแล้วก็เจ็บบ้าตายเสร็จอ่ะ มันจะมีเดี๋ยวที่ผมไปเล่านะมันจะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งอ่ะ ขึ้นมาครองแทนเจ็บบ้านะครับผม อ่า แล้วก็โบบาเนี่ย มามาแทนไอ้ตัวนั้นอีกทีหนึ่งนะครับผมไม่ใช่ว่า พอเจ็บบ้าตายเสร็จอะ BobaFett จะขึ้นมานะไม่ใช่นะครับผมมันจะมี มันจะมีผู้ปกครองอีกหนึ่งคน อยู่ก่อน BobaFett แล้วก็อยู่หลังแจ็บบ้า อันนี้ซีรีส์ยังไม่เล่า แล้ว แล้วเป็นตัวละครที่น่าสนใจ เขาคงเก็บไว้เล่าตอน ตอนท้ายๆแหละ เพราะมันจะเป็นตัวแปร แล้วก็จะทำให้เห็นว่า BobaFett อ่ะ มันขึ้นมาได้ยังไงนะครับผม อืม ต้องเก็บไว้ นั่นแหละฮะ เรื่องนี้นะ กลวงนะครับผม เนื้อหากลวงแบบ Mandalorian ใครเป็นแฟนสาวก StarWars จริงๆอ่ะ คงจะผิดหวังเหมือนเดิม กลวงมากนะ คือเล่าแบบหนังปกติซีรีส์ทั่วๆไปอ่ะ อืม ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น เหมือนกับพวกไอ้มาเวลพวกเนี้ย ผมมองจริงนะ ผมมองว่านะ คือทางดิสนีย์และลูคัสอ่ะ ไม่น่าให้จอห์นเฟฟโฟรอ่ะครับ มาทำซีรีส์ StarWars นะครับผม ไม่น่า คือ คือแกเขียนบทด้วย แล้วก็มันดูง่ายอ่ะครับ มันดูง่ายมากเลย มันแทบจะไม่มีอะไรล้ำลึกนะครับ มันไม่ล้ำลึก มันไม่ลุ่มลึกอ่ะ อืม เหมือน สมัยที่ดิสนีย์ยังไม่ซื้อลูคัสฟิล์ม มันจะลุ่มลึกกว่านะครับ เมื่อก่อนอ่ะ มันจะลุ่มลึกอะไรเงี้ย นี่ฮะผม แต่อย่าเพิ่งคาด อย่าเพิ่งเดาไปนะฮะ คือเดี๋ยวดูตอนสองตอนสามตอนสี่นะครับผม ว่าเป็นยังไงนะฮะ แต่มันไม่ได้ลุ่มลึกอะไรเลย อืม มันจะปกติอะไรเงี้ย ไม่ได้มีความชั่วร้ายมาปะปนอะไรเงี้ย อืม มันจะมี มันก็ มันจะมีอะไรดี ดีไปเลย แล้วก็ชั่วไปเลย อย่างเงี้ย แล้วก็จะรู้เลยว่าไอ้นั้นน่ะเป็นคนชั่ว ไอ้นี้ก็ดีนะครับผม แล้วมันก็จะมีความบู๊อะไรของมันไปนะครับผม อะไรเงี้ย เออ มันเข้าใจได้ง่ายเกินไปอะครับผม มันจะไม่ลุ่มลึกนะครับผม เหมือนกับสมัยที่ลูคัสเขาทำเองนะครับผม ตอนที่ยังไม่ได้มาอยู่กับดิสนีย์อ่ะ อันนั้นมันลุ่มลึกกว่านะครับผม แล้วส่วน production อะไรเนี่ยก็ปกตินะครับผม Mandalorian เนี่ยครับผม ทีมงานเดียวกัน Mandalo เลยแหละ อืม ถ้าเกิดถามว่าผมชอบไหมนะครับ ผมไม่ชอบนะครับผม ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบทั้งสองอย่างเลยนะ ถามผมจริงๆอ่ะ ทั้ง BobaFett แล้วก็ Mandalorian ผมไม่ได้ ผมไม่ชอบนะครับผม แต่ผมดูเพราะว่าผมอยากรู้เรื่องราวแค่นั้นแหละ อืม แต่ว่าถามรสนิยมว่า เฮ้ย ถึงขั้นแบบ อะไร เจ๋งไหม ซีรีส์เรื่องนี้ชอบไหมอ่ะ ไม่ได้ชอบ อืม แค่อยากรู้เฉยๆ แฟน StarWars มันต้องดูอยู่แล้วไง พวกนี้นะ นะครับ ต้องดูอยู่แล้ว อืม แต่ถ้าเกิด เออ ถ้าเกิดเป็นซีรีส์ StarWars นะ ถ้าเกิดผมชอบนะ Clone Wars นะครับผม ดีกว่าเยอะฮะ ดีกว่าเยอะ Clone Wars อ่ะ ผมบอกเลย คือตอน Clone Wars นี่ฮะ มันจะเป็นสมัยที่ลูคัสอ่ะเขาทำเองไง ยังไม่ได้อยู่ภายใต้ดิสนีย์นะครับผม สนุก สนุกแล้วผมว่าถูกใจแฟนๆ StarWars อย่างมากเลย เพราะอะไร ทำถึง อ่า เจ็ดซีซั่นนะครับผม นะครับ เจ็ดซีซั่นแล้วก็ มีไอ้นี่ Bad Batch ออกมาอีก นี่ฮะ แต่ Bad Batch เนี่ย มันอยู่ในเครือดิสนีย์แล้วว่ะ แต่ผมยังไม่ได้ดูนะ Bad Batch เนี่ยยังประเมินไม่ได้นะครับผม อาจจะดีเหมือน Clone Wars ก็ได้นะครับผม แต่ Clone Wars นี่ของจริง Clone Wars เนี่ยเจ็ดซีซั่นเสร็จอะ แล้วก็พอดิสนีย์ซื้อไปอะ ก็หยุดทำไง อืม นะครับผม ตั้งแต่ สองพันแปด นะครับผม Clone Wars อะ อืม สนุกลุ่มลึกแบบลูคัส นะครับผม เดฟโฟลินี่นะครับผม เป็น เป็นผู้สร้างสนุกมากเลย Clone Wars นะ โอเค เดี๋ยว อย่าเพิ่งประมาทนะ อาจตอนหลังๆอาจจะสนุกก็ได้นะครับสำหรับ BobaFett เนี่ย เดี๋ยวเราลองมาดู ไอ ตอนสองตอนสามตอนสี่อะไรก็ว่าไป ดูให้จบ มันสั้นๆอยู่แล้วฮะ ตอนนั้นเนี่ยมันครึ่งชั่วโมงไง ครึ่งชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ มันมีหกเจ็ดตอน มันก็แบบไม่ได้อะไรเยอะ ไม่ใช่ว่าซีรีส์ห้าสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย อืม ซีรีส์มันครึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งตอนอย่างเงี้ย มันสั้น แล้วมันสั้นๆด้วย มันหกเจ็ดตอนเองนะ มันก็ดูได้อยู่แล้ว ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผม นะฮะ อันนี้เป็นคานติน่า อ่า อันนี้คานติน่านะฮะ มันจะมีเนี่ยฮะ คือไอโบบาไอเนี่ย BobaFett อ่ะ มันเข้าไปในคานติน่าด้วยนะครับผม แล้วมันไปคุย เพื่อจะ ต้องจ่ายสินบนอ่ะ ต้องจ่ายส่วยมาเพื่อจะปกครองอะไรเงี้ย แล้วคานติน่ามันเป็น ที่ผมบอกไง เป็นแลนด์มาร์คของมอสไอลี่อะครับผม มีมาเฟียยิ่งใหญ่คุมอะไรอยู่เนี่ยฮะ อันนี้แค่ผู้บริหารนะครับผม เนี่ย แล้วมันจะ โบบาเนี่ยจะไป จะไปปกครองเนี่ย ก็ต้อง ต้องเจ๋งจริงนะครับผม ต้องเจ๋งจริง จะไปคานติน่าเนี่ย <laughs> พวกแก๊งมาเฟียเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ อืม นะฮะ นะครับผม โอเค ใครชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็ติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืม เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมา รีวิวตอนที่สองนะครับผม แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ อ่า ใครดูวิดีโอนี้จบแล้วก็สามารถดูวิดีโอตอนอื่นได้ที่นี่เลยนะครับผม